ว้ายวันนี้ฮานอยมาแน่นอนเลย วันนี้ฮานอย แตกแน่นอนถ้าสูตรมาแบบนี้แล้ว3021ร่วมทำบุญกฐินกับเจ๊แล้วนะขอบพระคุณค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยจ้า เข้าไปรอในกลุ่มเลยใครอยู่ในกลุ่มแล้วกลุ่ม VIP แล้วเข้าไปรอในกลุ่มเลยนะคะ สำหรับลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดเข้าไปขอแอดมินได้เลยนะคะแอดมินเขาจะรันฮานอยให้ กดจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้เพจปลอมไลน์ปลอมเฟซปลอมนะคะเยอะแยะมากนะคะซึ่งมีการโฆษณาเชิญชวนให้เรา ทำอะไรต่างๆนานานะคะ ทำนั่นทำนี่บ้างนะให้ทุกคนเสพสื่อโซเชียลนะคะให้อย่างมีสตินะ เจ๊ก็ได้แค่เตือนแค่นั้นแหละนะให้ทุกคนใช้สติเสพสื่อโซเชียลให้มันดีๆหน่อย นะคะทุกวันนี้ก็ อย่างที่บอก นะคะเยอะมาก นะคะกลุ่มปลอมลายปลอมเยอะมากนะคะ บัญชีเจ๊ชื่อนายอภิวัตรปรากฏผลเท่านั้นบัญชีอื่นปลอมหมดนะคะ บัญชีอื่นปลอมทั้งหมด เมื่อวาน083เมื่อวานแตก3ตัวเนาะคุณแม่0833 33 2กับ3มาเปล่าไม่รู้วันนี้ มันพุธด้วยยาก31,000ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ ตอนแรกที่ติดตาม นะคะ คิดว่าเจ๊เป็นผู้หญิงพอเห็นบัญชีตกใจเลยค่ะไม่ต้องตกใจค่ะไม่ต้องตกใจ นะฮะไม่ต้องตกใจนะ บ่ต้องตกใจเด้อ ข่อยก็สวยอย่างนี้มานานแล้วค่ะ
ไม่เล็งนะ
ฮะ
ก็เล็งได้เลย
เลี้ยงอะไรอ่ะเต็มแล้วเหรอเต็มแล้วหยุดก่อน
เอาเสียเวลา
สักครู่ค่ะ
ครับผม
แป๊บหนึ่งนะคุณแม่32 16,000 ท่านเลยนะคะตกใจมาก 32083 132 839 เสร็จแล้วค่ะ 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 พิมพ์พร้อมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะเจ้าค่ะ เสร็จแล้วเจ้าค่ะ ฮานอยวันนี้วิ่งรูด0กับ3นะเจ้าค่ะ ฮัลโหลแป๊บหนึ่งนะ ฮานอยวิ่งรูด0กับ3นะเจ้าค่ะ ฮานอยวิ่งรูด0กับ3นะเจ้าค่ะอ่ะทุกคนค่ะสวัสดี 38,000 ท่านนะคะเมื่อวานนี้ฮานอยเด้งบนล่างนะคะล่างออก18บนออก3ตัวนะคะเม็ดเดียวสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะ จิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดอันนี้เป็นกลุ่มแท้กลุ่มจริงแน่นอนแล้วก็ ใครที่เข้ากลุ่มหนึ่งเลยหนูขอคนไม่ดราม่าใครดราม่าหนูไม่เอานะใครดราม่าหนูไม่เอา ต้องยอมรับในเรื่องของแนวทางได้เพราะว่าเลขยังไงมันมีเข้ามันมีหลุดอยู่แล้วนะคะเลขมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานะคะ2ขอคนรอได้ใครใจร้อนนะคะไม่ต้องขอเข้ากลุ่มมานะ ลูกค้าบางคนแอดมินตอบช้า20นาที30นาทีนะคะด่าเราแรงมาก นะคะด่าเราแรงมากเลยแม่ จริงๆด่าแรงมากเลย นะขอคนใจเย็นขอคนใจร้อนเอ้ยใจร้อนหนูไม่เอานะคะ ไม่ดราม่า บางคนเข้ามาแล้ววุ่นวายมากแม่มาลบคนในกลุ่มออกเข้ามาหนูก็ไม่รู้มันเป็นยังไงสาเหตุมันยังไงมันง้องแง้งยังไง เข้ากลุ่มมาลบคนมันข้อความมันเยอะมากค่ะมันหมื่นบวกอยู่แล้ว ใครใจร้อนบางคนใจเย็นมากนะหนูชอบมากลูกค้าแบบบางคนขอเข้ากลุ่มมาแบบพี่รอได้ค่ะพี่ไม่ซีเรียสเพราะว่าบางคนก็เชื่อมั่นไงว่าเป็นของจริงอยู่แล้ว นะคะ บางคนก็เชื่อมั่นว่าเป็นของจริงอยู่แล้วเขาก็ไม่ซีเรียส คนเข้ากลุ่มมาได้เข้ากลุ่มหมดทุกคน นะคะ แค่ขอแค่ว่าคุณต้องรอแค่นั้นเอง ตอนนี้เดี๋ยวหนูรอให้แอดมินลงเลขก่อน แอดมินกำลังรันไล่เลขลงจากกลุ่ม หนูเชื่อว่า3ตัววันนี้น่าจะเต็มนะคะเพราะว่าฮานอยเมื่อวานเนี่ยก็เต็มเลขเต็มเลขอัน อุ้ยมาเต็มมาอันหนูเลยคนก็ซื้อก็ถูกแน่ ขยันเต็มขยันอั้น ทุกคนแต่ฮานอยอ่ะไม่ได้ว่านะเราก็ถูกกันบ่อยเนาะ เมื่อก่อนถึงจะคนดูคนติดตามจะไม่สวัสดี 44,000 นะคะ ถึงจะเป็นแบบเมื่อก่อนอย่างเงี้ยคนดูไม่ได้เยอะไม่ได้แยะอะไรแต่เราก็ถูกของเราอยู่แล้วใช่ไหม อะไรหรอ
เพิ่มนกแล้ว
ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP กลุ่มจริงจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุด นะคะ ขอคนใจเย็นนะคะใครที่บอกว่าแม่ขา10 นาที20 นาที1 ชั่วโมงรอไม่ได้ไม่ต้องเข้ากลุ่มนะคะอันนี้หนูพูดจริงๆเพราะว่าหนึ่งเลย ทุกคนต้องรออยู่แล้วค่ะนะทุกคนต้องรอเพราะว่าการเข้ากลุ่มเนี่ยไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวมีอีกเป็นหมื่นคนนะคะที่รอเข้ากลุ่มเพราะฉะนั้นแล้วเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าคุณต้องรอแอดมินเรามีกัน 3-4 คนนะคะแล้วคุณทักกันมาเป็นหมื่นน่ะ จะเข้ากลุ่มภายใน1 นาทีหรือว่ายังไงเนี่ยมันยากนะคะเราก็ต้องไล่ตอบนะคะ ค้างไปแล้ว1โทรศัพท์
อืมนี่จะ
ค้างไหมค้างหมดเลยเนาะ
ช้า
แล้วหน้าจอมาค้างไหมเนี่ย
ช้า
อ่ะ
ช้าปะ
พิมพ์พร้อมเลยนะคะ ใครไวใครได้นะ วันนี้หนูไม่สามารถเดี๋ยวหนูดูแอดมินก่อนเขาลงเลขยัง ในกลุ่มไปเลยนะใครอยู่ในกลุ่มไปดูเลขในกลุ่มเลยนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันอีก
ไม่ต้องฟังเลย
เพราะว่าหนูเชื่อยังไงอยู่แล้วคนก็ต้องแห่แทง3ตัวอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อวานมันเข้า3ตัว วันนี้คนแห่แทง3ตัวอยู่แล้วแหละคนอย่าดราม่าหนูนะหนูก็ไม่สามารถรู้ว่ามันจะออกอะไร นะคะ เจ๊ก็ไม่สามารถรู้ได้ค่ะว่ามันจะออกเลขไหนเลขอะไรอะไรเงี้ยเราก็ให้กันเป็นเพียงแนวทางเนาะ อ่ะสวัสดี 45,000 ท่านนะคะเตรียมแคปฮานอยนะคะอันนี้คือนอยนะ ไม่ใช่รัฐบาลนะคนดูเยอะจังเลยกดดัน เข้ากลุ่ม VIP จิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะ capture ค่ะ ใครแคปแล้วกดเลข3ค่ะคนดูเยอะกดดันมากวันวันหนึ่งแม่เอ้ยหนูจะเอาชีวิตไม่รอดกดดันกับเลขนี่แหละ ยิ่งคนดูเยอะเท่าไหร่หนูยิ่งกดดันเท่านั้นหนูพูดเลย คนดูน้อยๆเนี่ยหนูยังสบายใจนะ แต่คนมาดูฮานอย 40,000 กว่าเนี่ยหนูแทบช็อกอยู่เหมือนกัน คนดูมาดูฮานอย 40,000 กว่านี่หนูแทบช็อกเหมือนกันนะ โอเค เม็ดเดียว39439ค่ะฮานอยเน้นที่ปกติรอบเดียวพอจบ นะฮะ